ฝึกแค่3อย่างนี้แล้วคุณจะสักได้ทุกงานกำลังสงสัยใช่ไหมคะว่ามิมกำลังจะบอกอะไรฝึก3อย่างฝึก3อย่างก็คือว่าใครที่เป็นมือใหม่นะคะเราจะไม่รู้หรอกเราจะดูงานไม่ออกหรอกว่าพอตอนที่เราฝึกอะเราจะต้องฝึกไปในทิศทางไหนนะมิมจะมาให้ guideline นะคะวันนี้มิมจะมาให้ guideline อันนี้คือมิมดึงพวกคำพูดออกมาจากคอร์สเลยนะก็คือว่าพอตอนที่มิมให้นักเรียนฝึกนะมิมจะให้นักเรียนฝึกอย่างนี้ก็คือว่าฝึก3อย่างนะคะก็คือฝึกเส้นถม เงานะคะถ้าใครกำลังรู้สึกว่าอะไรอะแค่นี้เองเหรอมันดูง่ายๆใช่ไหมมิมจะบอกว่าใช่ค่ะมันง่ายแบบนี้แหละเราฝึกแค่นี้เลยเส้นถมเงานะคะถ้าใครเป็นมือใหม่คุณจะยังไม่รู้หรอกว่าภาพทุกภาพงานทุกงานนะคะงานสักทุกงานมันจะมีแค่3อย่างนี้เท่านั้นก็คือเส้นถมเงาถ้าคุณทำเส้นได้คมถมได้เต็มเงาได้เนียนภาพทุกภาพคุณก็จะทำได้นะคะอันนี้คือมิมไม่ได้รวมไปถึงงานสีนะเพราะว่างานสีมันก็คือเป็นอีกส่วนหนึ่งนะแต่ว่าวิธีการทำอ่ะมันก็ทำเหมือนกันแหละทำเหมือนกันกับตอนที่เรา ลงเงานั่นแหละวิธีการทำก็คือเหมือนกันเลยเหมือนกันกับตอนลงเงาเลยวิธีการปล่อยเข็มวิธีการเอียงมือวิธีการเชื่อมสีอะไรประมาณนี้ก็คือเหมือนกันเลยมิมก็เลยไม่ได้เอามาพูดนะคะมิมจะพูดแค่เบื้องต้นนะก็คือว่าฝึกเส้นถมเงานะคะเพราะว่าพอตอนเราเป็นมือใหม่ใช่ไหมพอตอนที่เรากำลังจะเริ่มฝึกอะและเราพยายามหาภาพพยายามคิดอยู่ว่าจะเอารูปไหนที่มันตอบโจทย์มากที่สุดเพราะว่าถ้าเราเลือกรูปบางรูปที่เราดูเหมือนว่ามันง่ายแต่จริงๆแล้วพอตอนทำมันอาจจะไม่ได้ง่ายก็ได้แล้วมันจะทำให้เรารู้สึกว่ามันลังเลนะคะมันเขวว่าเรามาถูกทางหรือเปล่าหรืออะไรประมาณนี้มิมจะแนะนำอย่างนี้โดยการที่พอตอนเราฝึกนะคะฝึกแรกๆให้เราฝึกเรื่องเส้นไปก่อนทำเส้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 นไปก่อนนะคะแล้วก็ค่อยมาฝึกถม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 ไปหารูปที่มันง่ายๆนะคะแล้วก็ฝึกลงเงาถ้าเราทำ3อย่างนี้ได้โดยการที่เดินเส้นคมถมดำเต็มลงเงาเนียนแล้วมันจะต่อยอดให้ภาพทุกภาพของคุณอะในงานสักอะคือทำได้ทั้งหมดนะคะเพราะว่างานสักเราอะคือมันจะมีแค่นี้ก็คือว่าเส้นต้องคมถมต้องเต็มเงาต้องเนียนแค่นี้นะคะมันคือแค่นี้เลยง่ายๆเลยแต่ว่าไอ้คำว่าแค่นี้ง่ายๆมันก็จะมีอะไรความที่แบบลึกตื้นหนาบางใช่ไหมภาพบางภาพมันก็อาจจะไม่ได้ต้องการให้มันเส้นคมมากมันก็อาจจะต้องการเส้นที่มันมีมิติหรือว่ามันก็ต้องการเส้นที่ดูอ่อนละมุนหรืออะไรประมาณนี้ก็คือมันก็จะมีแยกย่อยไปนะคะแต่ว่าเบื้องต้นเลยถ้าเราไม่มีพื้นฐานมาก่อนเลยแล้วเรากำลังจะเริ่มขยับไป ฝึกสักหัดสักนะคะก็มิมก็จะแนะนำอย่างนี้โดยการที่ฝึกลงเส้นฝึกถมดำแล้วก็ฝึกลงเงานะคะทำเป็น step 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 อย่างนี้แล้วมันจะทำให้คุณอ่ะมาแบบตรงทางอ่ะตรง step อ่ะมันถูกทางอ่ะแล้วพอที่มันกำลังจะไปในทางที่มันถูกอย่างเงี้ยมันจะกลายเป็นว่าทำให้เรามีกำลังใจนะคะถ้าสมมุติว่าเราเริ่มต้นโดยการที่ ฝึกลงเงาก่อนเลยอ่ะโดยการที่เส้นเรายังไม่คมอ่ะมันก็จะกลายเป็นว่าลงเงาเราก็ยังลงได้ไม่เนียนเส้นเราก็ยังไม่คมมันก็จะทำให้ภาพแบบมันก็จะดูแปลกๆแปลกๆแปลกๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะมิมก็เลยแนะนำว่าถ้าฝึกก็ฝึกไปเป็นส่วนๆถ้าเราทำเส้นได้ เริ่มดีแล้วเราก็อาจจะขยับมาอีกส่วนหนึ่งโดยการที่ทำถมพอถมเริ่มดีแล้วก็ขยับไปทำเงา แล้วมันกลายเป็นว่าจากเส้นที่มันดีถมที่มันดีเงาที่มันกำลังจะดีเนี่ยมันพอมันมาอยู่ในภาพภาพเดียว มันก็จะกลายเป็นภาพที่มันดูดีนะคะ ถ้าสมมติว่าเราเริ่มโดยการที่ทำเส้น แล้วก็เส้นก็ยังยึกยึกยึกยือยังไม่ได้เลย เพิ่งจะมาเริ่มเลย แล้วก็ข้ามไปทำเงาเลย และพอตอนที่เราเอามารวมเป็นภาพภาพหนึ่งอ่ะมันก็จะกลายเป็นว่าเงาก็ยังไม่เนียน เส้นก็ยังไม่คมอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะกลายให้ภาพอันนั้นอ่ะมันเป็นภาพที่มันแปลกนะคะโอเค ประมาณนี้เดี๋ยวมิ้มทวนให้ฟังว่า 3 สิ่งนะคะ ที่เราจะต้องฝึกนะคะ เพราะว่าภาพทุกภาพก็คือจะต้องใช้องค์ประกอบนี้ทั้งหมดก็คือว่าเส้นถมเงานะคะ อันนี้มันก็แค่ส่วนหนึ่งนะคะ ใน สิ่งที่มิมรู้สิ่งที่มิมสอนนะคะ ถ้าใครอยากจะมาลงลึกกับมิมนะ ก็เข้ามาลงลึกกับมิมได้ในคอร์สนะคะ ในคอร์สมิมจะมีการวาง step เอาไว้เป็น step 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 แบบนี้เลยนะ โดยการที่เส้นทำเส้นรูปนี้นะ เงาทำเงารูปนี้นะถมดำทำถมรูปนี้นะ แล้วมันก็จะออกมาประมาณนี้นะ ถ้าใครรู้สึกว่าพอมิมตรวจการบ้านปุ๊บแล้วมิมรู้สึกว่าเส้นยังไม่ผ่านอ่ะ หรือว่าเงาเขายังงงๆอยู่อ่ะ หรือว่าถมเขายังไม่เต็มอ่ะ มิมก็จะมีการให้การบ้านกลับไปใหม่นะคะ แบบว่าทำภาพนี้ลองทำแบบนี้มาให้มิมดูหน่อย ลองทำแบบนี้มาให้มิมดูหน่อย พอมิมรู้สึกว่าโอเคและเริ่มได้แล้วคนนี้เริ่มเข้าใจเรื่องการทำแบบนี้และมิมก็จะค่อยให้เขาเปลี่ยนบทเรียนนะคะ เพราะว่ามิมจะวางบทเรียนไปเลยว่าทำแบบนี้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 ไปเรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่งานเส้นไปจนถึงงาน realistic นะคะโอเคค่ะ วันนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็เอาไปปรับใช้ดูนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าแม่งโคตรง่ายเลยทำไมแค่แบบเรื่องเส้นเรื่องถมเรื่องเงา แค่นี้จะต้องเอามาพูดอีก คือจริงๆแล้วอ่ะบางคนที่เขาเริ่มเข้าใจเรื่องสักแล้วอ่ะเขาก็จะเริ่มรู้ใช่ไหมว่าภาพทุกภาพอ่ะมันก็จะมีองค์ประกอบอยู่แค่นี้แหละ แต่ว่าถ้าเราเป็นมือใหม่อ่ะแล้วไม่มีใครเคยมาบอกเลยอ่ะเราก็ไม่รู้นะ จริงๆแล้วมิมก็สักมาตั้งนานแล้วมิมก็เพิ่งจะมารู้นะคะว่าอ๋อภาพจริงๆแล้วอ่ะมันมีแค่นี้เองเหรอมันมีแค่3ส่วนที่เราจะต้องฝึกเองเหรอถ้ามิมรู้ตั้งแต่แรกนะถ้ามีคนมาบอกมิมตั้งแต่แรกนะมิมก็คงจะไปได้ไกลและเร็วมากกว่านี้เยอะมากนะคะมิมก็เลยเอาส่วนที่มิมรู้ที่มิมสามารถแชร์ได้มิมก็สามารถเอามาแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนนะคะที่กำลังอยากหัดสักอยากฝึกสักนะคะเราจะได้มี guideline ไปในทางที่ถูกต้องนะคะโอเคค่ะวันนี้ก็มีประมาณนี้นะคะทุกคนถ้าใครชอบให้มิมมาทำคลิปแบบนี้ก็กดไลค์กดติดตามกดอะไรก็ได้นะคะกดไปเถอะนั่นแหละก็กดให้เป็นกำลังใจให้มิมนะคะถ้าใครรู้สึกว่ามันเป็นข้อมูลดีๆก็แชร์เก็บไว้ดูได้นะคะโอเคค่ะวันนี้ก็มีประมาณนี้นะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ